ตำแหน่งงานว่างต่างๆ มีระยะเวลาในการรับสมัครเพียงสั้นๆ เช่น อาจจะภายใน ห้า วัน เจ็ด วัน หรือว่า สิบ วัน ฉะนั้นหากท่านสนใจตำแหน่งงานว่าง อย่าลืมกดติดตาม และที่สำคัญต้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แจ้งข้อมูลตำแหน่งงานว่างค่ะ คลิปนี้เป็นตำแหน่งงานว่างจากสำนักงานปลัดกระทรวงแรงงาน ได้ทำการเปิดรับสมัครสอบแข่งขัน เพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการ วุฒิการศึกษาระดับปวท ปวส และปริญญาตรี ทุกสาขาวิชา ตำแหน่งแรกที่เปิดรับสมัครคือตำแหน่งพนักงานการเงินและบัญชีปฏิบัติงาน เงินเดือน หนึ่งหมื่นแปดร้อยสี่สิบ บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบ บาท ประเภททั่วไประดับปฏิบัติงาน จำนวนที่เปิดรับจำนวน สาม อัตรา คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่ง ท่านจะต้องได้รับวุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพเทคนิค หรือวุฒิปวท หรืออนุปริญญาหลักสูตร สอง ปี ในสาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาการเงินและการธนาคาร หรือสาขาวิชาบริหารธุรกิจ หรือได้รับวุฒิการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือวุฒิปวส หรืออนุปริญญาหลักสูตร สาม ปี ในสาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาการเงินและการธนาคาร หรือสาขาวิชาบริหารธุรกิจ และท่านจะต้องเป็นผู้ที่สอบผ่านการวัดความรู้ความสามารถทั่วไป ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพเทคนิค หรือระดับอนุปริญญาขึ้นไปของสำนักงานกพ.ตำแหน่งต่อไปตำแหน่งนักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ประเภทวิชาการระดับปฏิบัติการ จำนวนที่เปิดรับจำนวน สี่ อัตรา คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่ง ท่านจะต้องได้รับวุฒิการศึกษาระดับปริญญาตรีในทุกสาขาวิชา และจะต้องเป็นผู้ที่สอบผ่านการวัดความรู้ความสามารถทั่วไประดับปริญญาตรีขึ้นไปของสำนักงานกพ.สำหรับท่านใดที่มีความประสงค์จะสมัครสอบ สามารถสมัครได้ทางอินเทอร์เน็ต ตามเว็บไซต์ที่อยู่ในคลิปได้เลยนะคะ สมัครได้ตั้งแต่วันที่ สิบแปด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงวันที่ สิบ ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่เว้นวันหยุดราชการ ค่ะ และนั่นก็คือข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับตำแหน่งงานว่างในคลิปนี้ หากมีความผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย เจอกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ